โต น้องเตี้ย แล้วมาแต่โรงเรียนบ่นี่
มาแต่หึง
สิไปแล้ว สิ
จักหน่อยได้วะ
จักหน่อยบ่
เลย
จักโมงไปล่ะ
บ่ายโมง
บ่ายโมง
เลย
อ่าบ่ายโมงก็เริ่มไปแล้ว
เลย
ประตูไปส่งบ่
เลย แซ่บ
เออแซ่บเนาะ
กินกินข้าวกับหยังคะมื้อตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงเขาก็แกงไม่
อืมหันนี่กินอิ่มๆโลดหั้นนี่
เอาแกงหน่อไม้บ่
<laughs>
อืม เอาอยู่ได้เนาะ
ก็คือเก่าเจ้าหั่นแหละ
ทางเลิกเลยเนาะ เลิกเลิกพี่น้องเอ้ย แอร์เย็นๆเลย
มันเย็นกว่าของเจ้าอีก
เออแอร์เย็นกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อีกนะ
โอ้รีวิวเป็นได้น้องเตี้ย
<laughs> เออ
เออน้องเตี้ย รีวิวขายของได้เด้อนี่
นั่งอยู่ห่างเตี้ยนั่งนั่งอยู่ห่างนั่งคือสิข้าวอยู่ห่าง นั่งอยู่นั่งอยู่จ้าน่ะ จับผมมาได้บ่เนี่ย โอ้ <laughs> ออปชั่นเต็มเลยพี่น้องเนาะ เออปุ่มสตาร์ทอีกไรไม่ธรรมดาได้น้อยๆที่กะ โอ้มีระบบระบบโอ้ยเพียบเลย อ่าผมมีแต่หน้าจอเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะหน้าจอไปแต่งให้ก็ได้ เออ งาม
พอเชียน
เออขอสิเอาก็ได้เลยเดี๋ยวลูกค้าเบิ่งเลยนี่
เพิ่นมาเบิ่งสองเทื่อได้ว่าแท้
เออเวียนโอ้ อยากได้อยู่แต่ว่าเพิ่น
เพิ่นก็อยากต่อรองเบิ่งเพิ่นว่าก็อยากแบบว่าอยากให้เฮาลดหั้นนะเพิ่นก็ได้
เออ หาข้าวของผมมานี่
อ่า
โอ้ผมก็พวงมาลัยเพิ่นน่ะโอ้เบรกก็อยู่ครับเจ้า
<laughs> เหยียบจึ้งหัวจนดวน
เออโอ้ เอ
อ๋อเด้อ
อเจ้า พวงมาลัยเพิ่นนี่ดีดปึ้งๆเลย
อืมคักมันบ่
อ่า
ใส่เดิมเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่เดิม ไป บ่ได้เปิดแอร์มันฮ้อนเด้
แม่นแล้ว
ฮะฮ้อนแท้น้องเตี้ยไหม โอ้ มาหาน้องเตี้ยพี่น้องเนาะช่วงตอนเที่ยงๆพอดีเลย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสู่คน ซื้อกระต้มขนมเนาะแล้วก็ข้าวผัดมาให้น้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย ช่วงเพิ่นเลิกโรงเรียนพอดี
จังว่ากินข้าวแล้วบ่จ๊ะ
อ๋อโต น้องเตี้ยอยู่พอดีเลยเนาะ เออพี่โต ไปจังได
สบายดี
เออแล้วมาแต่โรงเรียนบ่นี่
มาแต่หึง
สิไปแล้ว สิ
จักหน่อยได้วะ
จักหน่อยบ่
เลย
จักโมงไปล่ะ
บ่ายโมง
บ่ายโมง
เลย
อ่าบ่ายโมงก็เริ่มไปแล้ว
เลย
ประตูไปส่งบ่
เลย
เออ เสื้อขาวบ่แก้เลยเสื้อขาวนี่
อืม
บ่แม่นเสื้อขาวแล้วอันนี้
อืม ยังว่าได้ฮอดมือพัก
<laughs> ยังบ่ได้ฮอดมื้อพัก เอ
มือพักก็ได้
พักได้จังแก้
่อ
พัก
ได้ส่งนี่บ่ไปล่ะ
หือ
ได้ส่งนี่ไปล่ะ ได้สิ้นบ่คือส่ง
บ่ สิ้น
ได้สิ้นบ่ เอ่อกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อ้าวบ่ทันซับ
อืม
เอาเมื่อคืนได้อได้บ่กินเองเด้อ
อืม
เอากินเองเด้อ
อืม
<laughs> โอ้ยเนาะ นี่เบิ่งอยู่นี่ แกะเบิ่งอยู่นี่กินให้ว่าเบิ่งจักคำแหน่ พอมีแรงนี่
ข้าวผัด
เออ ไปนั่งอยู่โต๊ะบ่
อืม
ไปนั่งอยู่โต๊ะบ่
ตัวเปียกไหม
จังมีบ่องวาง
ฮะ
ตัวเปียก
เอ้ยไปตู้เช็ดได้ล่ะ
เล่นอยู่ นี่ก็ได้
เออมียุงหลายบ่
ยุ่งลายแล้ว ยุ่งที่ไป
อืม
ไปหั่นน่ะเนื้อหอมได้ว่าซั่นนะ
เออยุงหลายนะอยู่หั่นน่ะ นั่งอยู่นี่ได้ซะได้
อยู่นี่ยังว่ามีแดดส่องอะ
เออ แดดส่องกันหยังแหน่ อ้าโธ่ว่าเป็นหวัดเด้ใส่หน้ากากได้มื้อนี้
อืม
ยายใส่น้องเตี้ยสิติดนำน่ะยังซักยายากอยู่บ่แม่นบ่ ฮะ
ย่างแล้วเจ็บยาง
ซักยายากปานใดเป็นหยังคือยากแท้
เจ็บเจ็บ
ย้านเจ็บ โอ้
ใส่ประตูเต็งก็ไว้ นิ่งวันนี้
เอ้อ รุ่นกลุ่มบ่พู้ใหญ่ปานนี้ยังกลุ่มยักยาอยู่
ไม่ได้เก็บ
โอ้ย <laughs> ปั๊มไว้อยู่นี่
เลย
อ้าโธ่ แซ่บบ่
แซ่บ
เออแซ่บเนาะ
กินกินข้าวกับหยังซะมื้อตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงเขาก็แกงไม่
อืมหั่นนี่กินอิ่มๆโลดหั่นนี่
เอาแกงหน่อไม้บ่
<laughs>
อืม
ตอนเช้าเขาไปกินกับเปียกโรงเรียน
มักบ่บัดนี้มักบ่
ความมาก
มักบ่บัดนี้
ก็กินเหลือมา
เคยกิน
เลย
เคยกินอยู่ไส
เบานั่นซื้อมาให้แล้วก็ยังก็ลืมเลย
ฮะ นี่ ขนม ขนมหยังอันนี้
ขนมขนม มักเล่น เป็นบ่
แพ เอพอเพ เพชั่น ทู ฟูบ่ ฟุตบ่
อ่านภาษาไทยตก <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซีบอกว่าแสนเด้อ
เพ เพชั่น เพบ่
บ่อ่าน
เพชั่น
บ่อ่านซะอาย
ฟุต
เอฟ ซี <laughs> แต่ว่าน้องเตี้ยได้กว่าจักให้น้องเตี้ยอ่านสู่ฟังอยู่
<laughs>
ไม่ได้แล้วภาษาไทย
บ่เห็นบ่เห็นเจ้าบ่เห็นอันเจ้าพาเจ้าเข้าร้านเข้าหยังนะคือจั่งว่าคือจั่งกินนมเปรี้ยวนมหยังบ่มักกินนมเปรี้ยวบ่
เป็น
เออ
ได้ซื้อนมเปรี้ยวมาให้เพิ่นนะ
อ่าเห็นเพราะว่า อ่าตามที่ว่าพาน้องเพิ่นแวะซื้อข้าวต้มขนมหั้นนะ เห็นเพิ่นไปเอานมปวกนมเปรี้ยวอะ นะแซ่บนะนมเปรี้ยวนี่ก็สดชื่น
เลย
เอ่อได้ขายแล้วบ่รถประตูเจ้าน่ะ
ยังก็บ่เอา
เอาบ่เอา
เลย
เป็นหยังคือว่าบ่เอา
มีแต่ ฟังว่าว่า มีแต่สามละ มีแต่ว่าสามแสนสามหมื่นแต่ว่าละเราอยากโตลงอีกบ่มันบ่ได้บัดนี้
สามแสน
บ่แม่นสองแสน
เออคิดว่าซะคิดดีว่าสามแสนหัวหัวเรื่อยเขาจะไปเลยล่ะ
สองแสนสาม
เออ
หมื่นแหละอันเขาว่าว่า
ป้าสิขายบ่
เขาอยากโตลงห้าพัน
ลงเท่าไหร่
โตลงห้าพัน
เป็นสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
และ บ่แม่นเขาอยากต่อลงนั่น เขาอยากต่อนะห้าหมื่นอันห้าพัน
เอาก็ก็ก็ยังเหลืออยู่หนึ่งแสนเอ้ยสองแสน อ่าหนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า
ก็เขาอยากได้เขาอยากลดลงห้าพัน แบบนี้เว้าไปเว้ามาเขาบ่เอาบัดนี้
เออ บ่เอาจ้อยเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยัง
แต่สุดท้ายนะมื้อที่หนึ่งค่ะ อันแล้วว่าตกลงมาแหละมามื้อที่สองก็ บ่เอา
เออ โดยโดย เอาจัง มันยังบ่แม่นรถเพิ่นถ้าเพิ่นบ่เอาเนาะ
เลย
อ่าไว้ให้ผู้อื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไว้ให้ผู้เพิ่น
บ่จิตหั้นเด้ละว่าออกพรรษา
เออ เอาจิเพิ่นออกภาษาพุ
เลย
เออเพิ่นจำไว้แล้วบ่
จำแล้ว
จำ เท่าจำเท่าใด
สองแสน สองหมื่น
สองแสนกีบอะ
เว้าไปได้ดอกเตี้ยเว้าไปเรื่อยๆบาด
สองแสนสองหมื่น สองแสนสองหมื่น
<laughs> ว่าจิน่ะเอาเงินมาให้แล้วว่าจำไว้แล้วบ่
ยัง
อ่าน เนาะ
แล้วว่าเราบอกว่าออกพรรษาสิมาจ่ายเลยแล้วว่า
อ๋อ ออกพรรษา
แต่เว้ากันกับป้าเราตอนนั้นน่ะ อันเว้ากับบ่จิตน่ะ สองแสนสองหมื่น
สองแสนสองหมื่นเนาะ
โดย
อ่า สองแสนสองหมื่น
โดย
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเงินบ่พอ
โดยหาก็ได้แสนเดียว แต่ว่าสองหมื่นน่ะถอกตามหลังก็ได้
อืม อืม
เบิดเดือนจังถอก
ถ้าว่าจ่ายสองหมื่นก่อนน่ะได้
สอง จ่ายสองแสนก่อน
เอ้ยเนาะโอ้ยเว้าผิดเลย จ่ายสองแสนก่อนน่ะได้สองหมื่นน่ะมาถอนน้ำดัง
เลยเบิดเดือนจังถอกก็ได้
เอ่ อ
เป็นอันเดียวกันเลยกับน้องเตี้ยบัด
เออ <laughs>
เอฟ ซี แฮ่งว่าคอมเมนต์ว่าคือกันอยู่
เออ ไปเบิ่งได้บ่นี่ว่าไปเบิ่งพา เอฟ ซี ไปเบิ่งได้บ่นี่
ได้
อ่ารถน่ะเป็นรถป้าเนาะ
เลย
เพิ่นอยากได้คันใหม่
เลยจอดที่เทิงพุ่น
เพิ่นบ่เปลี่ยนบ่รถบ่นี่เนาะ
<laughs> เพิ่นน่ะสิเปลี่ยนอยู่บ่แสนสิบ่กล้าเปลี่ยน
<laughs> ที่แต่บ่จ่าได้เนาะ
ว่าตัวนั้นแพงกว่าได้
<laughs> อืม
ตัวนี้บัดอันอยากน้อยๆลงแน่ตัวนั้นมันแพงกว่า
เออโดยโดย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาไปไว้ไปไปไปเอาไปเบิ่งไป เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นเห็นแต่บ่จิตบ่ต้าเพิ่นเพิ่น อ่าแบบว่าเพิ่นถ่ายโปรโมตลงให้ซี้นะแบบว่ามีลูกค้าท่านใดสนใจเพิ่นก็ติดต่อมาก็ได้เนาะ เพราะว่าอันเรื่องรถนี่ก็เป็นเป็นรถของของป้าพี่น้องเนาะของป้าน้องเตี้ยเพิ่นอยากได้คันใหม่
อืม เราอยากซื้อรถ
อ่า
Hyundai บ่
เพิ่นมีรายค้าขายเด้
แบบว่ารถนั้นบัดเราใส่เครื่องไปค้าไปขายบ่ได้เนาะ
อา แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
อันนั้นบัดเราซื้อแบบนี้บัดเราได้ใส่เครื่องหลายหลายแหน่
อืม โอ้อันนี้ก็หาโตสวนมันเพิ่นก็ใหญ่คักอีหลีเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
ไปไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งรถบ่
จักหน่อยไปโรงเรียนได้นี่เนาะ
ไปซะไปเบิ่งรถดู
อ่าไปไปเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย
ลางเทื่อมีผู้อยากเบิ่งนะ
อ่าเผื่อมีผู้ใดสนใจกำลังชอกหาซื้อรถอยู่ก็ ติดต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
แต่กี้น่ะเลาเว้า
อันเราได้ยินเสียงรถเจ้าบืนได้นี่แล้วว่ารถไฟนี่
สองแสน
ซองเมืองว่าว่ารถเจ้า
เนาะ
แต่ว่าบ่ส่ำรถอันน้อยๆเลาซ้ำจ๊ะ
เนาะแล้วน้อยเอาขึ้นได้กว่าอีก
บืนได้นะ
ฮะ
ห่า
บืนได้
โอ้หักชั่วได้กิ
มึงกินนี่รถน้อยแล้วก็ขึ้นนี้แหละ
ว่าบ่ว่าว่าอะไรบ่ได้จังว่าซื่อกินนี่
มึงกินนี่รถมึงกินนี่รถแรงขึ้นนี่
เออเนี่ย ก็สบุญได้น่ะ คือเป็นไอ้ห้วยเนาะ คือว่าแบะนี่บ่
แม่น้องเตี้ยบ่
อ้าวเลยเปิดกินเนี่ยบ่ได้ได้อยู่
โอ้ยพู้นน่ะ เละพุ่นน่ะพะลาเตอะพะลาเตินห้อยเพิ่นน่ะ
ประตูของมันกินนี่ไปนี่นี่แหละ
อืมนี่ขึ้นมาฮอดตรงนี้กี่เนาะ
เด้นะหัวนี่ได้รถเจ้ามากิน
อ้าว อืมเนาะ
อันนี้ไปก็ขึ้น รถประตูเขาและรถประตูเขามึงกินนี่นั่นนี่เนาะ เลย
เอาท่าน้อยอยู่นี่เนาะ เออ
ได้เลยลง เพราะว่าทางนี้นะมันไปยากทางนั้นมันไปง่าย
โอ้ ลูกค้ามาอีกแล้วลุงเตี้ย
อ๋อเหลื่อมมับเนาะ
เนาะตัวมะ เออขนาดยังว่ายังว่ามีแต่ติมีติติหม้องไหนมันอันนี้ อ๋อตีนมัน ส่วนลายนะรถเฮาบ่ได้ขี่อะมันอยากเป็นอันนี้ เนาะ
ตีนมันเก้าเลย
เออ
เอาตีตีนมัน
นี่
ตีนมันเก้า
แต่ว่าตีมันน่ะรถเฮาบ่ได้ค่อยขี่อะมันมันอยากมีรอยแตกนะ เออก็ไปเปลี่ยนเอาเนาะ
เราขายแบบนี้
อืม บ่มาแต่เทื่อก็บ่ได้เคยมาเบิ่งแบบว่ามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเดะมีแต่แบบว่าได้ยินแต่เห็นเห็นแต่ทางบ่จิตเพิ่นน่ะนะ ขายลงเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ป้ายสะหวันนะเขตเนาะ เท่าไรก็อัน คุณลุงเตี้ย
ฮะ
เท่าไรก็ราคาเพิ่นน่ะ
สองแสนสองหมื่น
สองแสนสองหมื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อในทางในเพิ่นก็ โอ้เข้าไปนั่งเบิ่งเลยเด้อ
กี้แล้วมาแซงครับ
โอ้ ทางอยู่ไหนเนาะ
ก็คือเก่าเจ้าเลย
ทางเลิกเลยเนาะ เลิกๆพี่น้องเอ้ย
ตะกี้เจ้าก็คักว่ามันบ่
อืม แอร์เย็นๆเลย
มันเย็นกว่าของเจ้าอีก
เออแอร์เย็นกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อีกนะ
โอ้รีวิวเป็นได้น้องเตี้ย
<laughs> เออ
เออน้องเตี้ย รีวิวขายของได้เด้อนี่
นั่งอยู่ห่างเตี้ยนั่งนั่งอยู่ห่างนั่งคือสิขับอยู่ห่าง นั่งอยู่นั่งอยู่จ้าน่ะ จับพวงมาลัยบัดนี้ โอ้ <laughs> ออปชั่นเต็มเลยพี่น้องเนาะ เออปุ่มสตาร์ทอีกไดไม่ธรรมดาได้น้อยๆที่กะ โอ้มีระบบระบบโอ้ยเพียบเลย อ่าผมมีแต่หน้าจอเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะหน้าจอไปแต่งให้ก็ได้ เออ งาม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 พี่น้องเอ้ย เอาหมอนี่ครับหมอเขาเปิดผาน้ำมันเพิ่นบ่นี่
นะ
เออเปิดอยู่นี่เนาะ
ไม่ได้เปิดนี่แล้วนี่
นี่
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะไปลงมาบัดนี้ล่ะ เออลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งแล้วมื้อนี้เนาะ
มาไปแล้ว
อ้าวลูกค้าเมื่อแล้วน่ะผู้หนึง
ฮะ
ไผแม่นบ่ <laughs>
สบุญ
มาแล้วก็มา
เออแล้วคือเมื่อไว้ใช่เนาะ
อ๋อมันบอกว่าบอกว่าแสนเลยได้ว่าไปเวียกก็น้อยนึงจังหน่อยจังโง่มา
อ๋อ
ไปเวียกยังบ่ฮู้นะ
โอ้โอ้โดยโดยโดย ที่ว่าสิทักไปหาเพิ่นอยู่กินนี่เนาะ
สองแสน เปลี่ยนตีนมันก็หมดแล้วนะสองหมื่นก็สมมติว่าขายสองแสนไปเลยดีกว่า บ่ต้องเปลี่ยนให้เจ้าอีก
แม่นแหล้ว
เออ
อันคือว่าขายสองอันคือว่า ขาย
โอ้ย
โดย ขายสองแสนดีกว่าเนาะ
โทรมาใหม่นั่น
ยังเพิ่นมาเบิ่งบ่มีคนมาเบิ่งบ่มื้อนี้
ให้โอน แม่นตีนนะโอเค
อ้าว
เพิ่นมาเบิ่งที่นี่
อ่ะอยู่ตีนว่าโอเคจ้ะ
บัดนี้ว่าว่าตีนโอเคแล้วให้โอนชื่อบัดนี้
โทรมาใหม่อีกแล้ว
ให้โอนซื้อให้
ว่าให้โอนชื่อให้บัด
จักสิโอนเฮ็ดหยังซื้อ
โอนซื้อ
โอนซื้อเฮาก็มันก็มันก็เท่าเก่าหั้นแหล้วเนาะ
แม่น
มันก็ได้เสียเงินเพิ่มอีกคือกันได
โดยมันก็บ่พอ
ล้านปลายเพิ่นว่า
มีแต่ว่าเฮ็ดใบซื้อขายเฮ็ดได้แต่ใบซื้อขายว่าสิบอกเพิ่
เพิ่นว่าตีนข่อยเปลี่ยนเอง
แม่น
นนั่นนะ
เท่านี่ชื่อรถยาก
ได้แต่ใบซื้อขายปกติมัน
อย่าว่าเฮานี่บ่จัก อันนั้น ประเภทรถนั้นมันสิเกี่ยวหยังตีนตีนมันแล่นเป็นปี
เพิ่นไปถามมึงตีนมันอยู่อยู่หันมรกต
ตีนมันบ่ได้แพงตีนหน่อย
ไอ้เคยได้โอโอนโอนซื้อแล้วเท่าไหร่จ้ะโอนซื้อแต่เก่าเคยโอนบ่
บ่บ่
บ่เคยโอนรถใหญ่หั่นซื้อหลายปีแล้วยังบ่ได้โอน
บ่เคยโอนจักเทื่อ
ขี่ไปเฉย
มีแต่เฮาเฮ็ดใบมอบกรรมสิทธิ์ให้เนาะ
แม่นล่ะ
ไปซื้อขายให้เนาะ
อืม
โอ้ยหนังสือก็ยังบ่ทันได้หมดกำหนดหลายปีแล้วนะ หากะตอนี่
เขามาโอนเลย เอาเอารถเขามาเพิ่น
โอ้ยังให้ไปขายให้อยู่เฮือนอีก <laughs> มาขับโลละสบาย
บ่มีแต่ บ่บ่บ่อะไรก็ได้ อ่า
ไว้นี่แหละยังเทื่อผู้เพิ่นอยากจวดเด้ค่ะเพิ่นอยาก
โดย
เออเนาะ
<laughs> บ่จิตเรายังจองอยู่
เออบ่จิเรายังจองไว้อยู่
โดย โดย
<laughs> ยังเทื่อเราอยากหาเงินมาจวดเด้ค่ะ
เออ เนาะ
โดย
อ่า
ว่าว่าสิขาย
รถน่ะเป็นรถเป็นเอื้อยผู้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เออ
รถน่ะ
รถป้าเพิ่นผู้นี้น้อง
อ่
อื
เตี้ยเว้าว่า
า
ม
รถป้าบ่แสนว่าป้าใส่น้อว่ะ
เออตะกี้บ่ได้ฮู้เดะตะกี้ว่าบ่ได้ว่ารถลาวเดะตะกี้น่ะ
เลย
สุดท้ายป้านั่งนี่หันก็ยังว่า
เลย
เออ
เห็น
โอ
โอ้้ย
ยว่ะ
เอฟ ซี ยังว่ารถน้องเตี้ยบ่ <laughs>
บ่แม่น พังคักๆ เอฟ ซี กะมันบ่แม่นว่ารถนั่นประตูน้องเตี้ยรถ
โอ้ย
อ่า
ป้า
รถป้า
เลย
อืม
อ่า
รถป้าเพิ่นเพิ่นน่ะอย่าได้หนใด
แบบว่าเมื่อก่อนน่ะแบบว่าแต่ก่อน
บ่ได้ค้าขาย
มีมี
น่ะแบบว่าเพิ่น
มี
เพิ่นผ่อนต่อสิบ่แต่ก่อนน่ะแบบใดเด้อ
แม่น
หมด
เด้อ
หมดหมื่นหนึ่งพุ่นได้โอน
เพิ่นพรแหละบัดมันเบิดเด้เด้เพิ่นเงินเบิดแล้ว
อืม
เชื่อป่ะ
บัดนี้น่ะ
อืม
เจ้าต่อหมด
สาวเพิ่นน่ะแบบว่า
บ่ฮะ
เป็นหมื่นพุ่น
โอ้โอ้ย
โอ้โจ้ๆๆ
อ๋อเธอพวกนี้เอกสารรถน่ะเต็มเพียบเบิดเลย
เลย
<laughs> ครบนะเนาะ
เนาะ เอกสารร้อยอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ว่านั่นนี่ได้พู้ เอกสารน่ะเอกสารครบเลยรถนี่
อ่ะเซ็ตชื่อพบ้านนี่เด้อ ไปซื้อรถ เก่าเขาเขาไม่ได้โอนวุ่นวายนะโอนโอนเอง
อืม
ไม่รู้
ไม่โอนให้มันโอเคแล้ว เอา
โอ้ดีดี
เมื่อกี้มันหัวใส่ดิ
โอ้ยซื้อให้
ซื้อ
ขนาดเป็นที่มันใช่
เขาเจ้าก็สิไปขึ้นป้ายใหม่บัดนี้
อืม
ขึ้นป้ายอยู่แขวงมันเองเนาะ
อืม
แบบนั้น
เป็นอ่านบ่เป็นอ่านแล้วบ่เป็นใช้รถ มันอยู่ในระบบเครื่องรถ
วันนั้นมันยังบ่ใช่กับกับไผบ่ซั่น
นี่มันเป็นน้ำเครื่องรถด้วยใส่รถ
อันนี้
ประกันภัยตัวนี้ ตัวนี้ยังทันได้ต่อประกัน
อันนี้อันนี้อันนี้ข้อมูลรถแบบว่าตอนแรกเพิ่นยังอันนี้ แบบว่าเราเราไปซื้อรถทวิตน่ะเพิ่นเพิ่นเอาตัวนี้ให้เราถือถ่ายก่อนสินะเนาะ แม่นแล้ว เพิ่นติดตามไปเด้น่ะ
ตัวนี้เลยกับประกันภัย
ให้กวดกา
มีแต่บอกเพิ่นว่าบ่โอนเท่านั้นแหละ มีแต่เฮ็ดใบซื้อขายแล้วก็แล้วเฮ้ย
โอนเนี่ย บ่มีเงินทำโอน
พอ
เฮ็ดใบซื้อขายอะไรเยอะโอนเอาเองไปสวรรณเขตละตอนนี้มันเป็นป้ายกำแพงละครตะกี้เขาเฮ็ดไปสวรรณเขต
ฮัลโหล โดยเพราะว่า ให้เจ้าโอนเองมีแต่เฮ็ดใบซื้อขายให้เราอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
สบาย
แต่ก่อนน่ะเป็นกำแพงละครบ่นี่น่ะ
โดย
เออ
อันนี้เฮ็ดมันมาใหม่แล้วนี่น่ะ
อันนี้ค่อยบ่อยากเฮ็ดป้ายกำแพงละครแล้วมันป้ายตัวนี้มันถูก
โอ้
โดย
กว่าเด้
อันนี้ <laughs> ใบเสียค่าทางแน่นี่นะ
โดย โดย
เออ
ต่อแล้วตัวนี้ต่อแล้วหนังสือตัวนี้ก็
โดย
อ่า
โอ้ยทานมาใส่ได้หาสอบทานกันยังมัดขวัด
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้าแต่เราบ่
โดยโดยโดย
เฮ็ดโอนแล้วก็
ได้ปิดใส่ซื่อเนาะ
สบายแล้วนะ
อ่า
โอนหนังสือ
โอ้เดี๋ยวมามะพี่น้องเนาะเนี่ย
ยังบ่ทันได้ใช้เลยเนาะยังบ่ทันได้ติดใช้รถซ้ำนะ
เออ บ่บ่แล้วแต่เฮาอยากติด
หากะเสียนี่
บางคนก็บ่อยาก
หากะไปเฮ็ดนี่บ่แต่ก็บ่ได้ติดเลยพอเพิ่นเอาบ่ติดก็ยา
เออ เออ เพราะเฮาบ่ได้ค่อยแล่นออกเนาะ
ลายเหลี่ยม
หากแล้วแต่เด้เฮาบ่อยากติดอะไรก็แล้วเด้
เป็นอะไรล่ะ
ยักษ์สิเอาเด้ไปจับ
โอ้ยเขามาหารถ
ของเฮาเสียใส่ระบบแล้วเนาะ
มันหาบ่ได้
รถรุ่นนี้หันประมาณสิว่าดอกสามแสน
เออ เออ
ไปทำในหานหัน
เพิ่นเพิ่นให้ไปเอาคันนั้นโอ้มัน
เออ
อืม
คันแห้งเฮกว่ารถข่อยแสนอันนั้นสองแสนเก่า
มานำ มันบ่ได้คันนั้นนะจึงอยากมาเอาคันนั้น
มารอบ่จิต รอบ่จิต
ไปเบิ่งรถรถบรรทัด
บ่จิตแบบว่า
เออ
ให้รอว่า บิด ออกพรรษา
เบิ่งเบิ่งว่าแสนสิครับให้ให้เบิ่งหน่อยหนึงเนาะ
เลย
เบิ่งที่สตาร์ทติดง่าย
ไปขึ้นเดิงอยู่น้องเตี้ย
เราว่าออกพรรษา
น้องเตี้ยเดี๋ยวเบิ่งอยู่น้องเตี้ย
ขึ้น
ขึ้นไปเบิ่งอยู่อีล่ะ
ขึ้นหน้าเจ้านะ ขับหน่อยๆเองนะขับหลายแล้วสี่คนผมนั่งนี่นั่ง
ขึ้นนั่ง
โอ้ทางในกว้างเนาะ
เจ้าน่ะ พ่วงไหนสี่ประตูเพื่อนเนาะ
โอ้พุ่นน่ะถุงยางเขาจะออกเบิด อืม โอ้รถแบบนี้ข้อยก็กำลังขึ้นครั้งแรกเลยว่าสิเลยนี่
อ่า
โอ้โอ้ทางในเพิ่นบัดกว้างได้เนาะ
คือกันกับรถบ่แซนแหละ
แต่ว่าเป็นแบบกว้างคือรถใหญ่แบบเลิ่นนั่นเลยเห็นน้อยๆนะตอนแรก นึกว่าสิบ่กว้างส่ำนี้
ใช้คือบ่ได้
แต่ว่าต้องใส่กุญแจนั่นบ่จ๊ะ
อ๋อกุญแจอยู่
โอ้ยต้องใส่กุญแจเสียบจ้ะ บ่ได้
บ่ไม่เกี่ยว
หรือว่ามันต้องมันต้องมี เกียร์พี่เกียร์เกียร์ว่าง
ดีๆได้ว่าจ้ะ <laughs> รถเพิ่นกำลังประกาศขายเลย
จังหวัดก็ได้แล้ว
ฮะคือที่บ่ได้ลงเตี้ย
ติดใหม่มันอยู่
ว่าต้องใส่เกียร์ว่างบ่
คือกันกับรถเจ้าแหละ
บ่ได้นะ ฮะ ไอ้ตัวมีหยังผิดผิดพลาดหยังจักอย่างอยู่บ่นี่
ลูกค้าเพิ่นเบิ่งอยู่เด้นี่ ตอนแรกๆก็ว่าสิขายออกว่าสิบ่ได้ขายออกญ้อนบ่แซนขึ้นมานั่ง <laughs> ถามพ่อตู้อยู่จะว่าบ่ได้ติดคือรถเฮาบ่จัก
ถามว่าคือคือมันที่เฮาที่ไปไหนก่อนนี่
ฮะ
เฮาที่ไปไหนก่อนนี่
ก็เหยียบตัวนั้นเด้
ฮะ
เหยียบตัวนั้นเหยียบตัวนั้นเหยียบ
นี่
เบรกเหยียบเบรกแล้วก็ติดสตาร์ทเลยล่ะ เหยียบนั่นนะ อันเด้อ
อ๋อเหยียบบ่คุ้งกินนี่
โอ
เออ
เอ้ อ
เพิ่นมาอีกแล้วหั่น มาอีกแล้ว
ฮะ
มาแล้วเมื่อบ่ทันฮอดไสนะอยากได้สิตายนะ
<laughs>
เอาเลยเด้อสิ
บ่ได้ก่อนสิเอาก่อนได้เด้นี่สิดอกมาเอาเด้
อันนี้ก็บอกชื่อเรา
เบิ่งสิว่าเขาห่มก่อน
บ่เชียน
เออข่อยสิเอาก่อนได้เด้อดอกลูกค้าเบิ่งได้นี่
เพิ่นมาเบิ่งสองเทื่อได้ว่าซั่น
เออเวียนโอ้ อยากได้อยู่แต่ว่าเพิ่น
เพิ่นก็อยากต่อรองเบิ่งเพิ่นว่าก็อยากแบบว่าอยากให้เฮาลดหั้นนะเพิ่นก็ได้
เออ หาข้าวของผมมานี่
อ่า
โอ้ยก็พวงมาลัยเพิ่นน่ะโอ้เบรกก็อยู่ครับเจ้า
<laughs> เหยียบจึ้งหัวจนดวน
เออโอ้ เอ
อ๋อเด้อ
อเจ้า บ่พวงมาลัยเพิ่นนี่ดีดปึ้งๆเลย
อืมคักมันบ่
อ่า
ใส่เดิมเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่แล้ว ไป บ่ได้เปิดแอร์มันฮ้อนเด้
แม่นแล้ว
ฮะฮ้อนใช่น้องเตี้ยไหม โอ้ เออเด้อ เออเด้อ
บ่พากันเปิดแอร์วะ
เออ
เอาพ่อ เอากล้อง อึ๊บ
พาเที่ยวพาเที่ยว นี่นะติดจวนเลยเนี่ย
อืม
ก็มาเบิ่งคือกันวันนี้ครับ
ฮะ
เลย
มาขับเบิ่งก่อน
ไปได้เนาะ
<laughs> พวงมาลัยกระดีดปึ้งๆเนาะ
พวงมาลัยเพิ่นนั่นอยู่ เบาอยู่
มันก็บ่ได้เป็นหยัง เนี่ยซื้อเมี่ยนป้าเมี่ยน
บ่ได้ค่อยใช้งานบ่
บ่ได้ค่อยใช้งาน
อ่า
เออลง YouTube คนนี้
เลย คนน้อย
มาเบิ่งรถบ่
เออเบิ่งแหละ
เรื่องใด
จะเช้าบ่
คนไหนลง
เออเราจะลงให้
คนมารีวิว
เออ
รถเพิ่นยังอยู่ลุม
มารีวิวให้
มารีวิวรถให้เพิ่นนี่แหล้ว
<laughs>
เลย
<laughs> มาแต่ไสก่อนอ้าย
รีวิวให้
อยู่ที่สวรรค์นี่แหละ
อ๋ออยู่สวรรค์นี่
อืม
เรือเวียงเลย
สิมาเวียง
สิมาเวียง
อืม
เลย
อ่า
อย่ามาต่อราคาเพิ่นเลย
ตะกี้กับป้ายกำแพงแล้วเขา คอยเพชรใช้ตัวนี้
มาขึ้นมาขึ้นอยู่สวรรค์บัดนี้
แต่ว่าเพิ่นว่าป้ายกำแพงราคาเพิ่นเอาป้ายเก่าแล้วสิแพงกว่าได้เพิ่น
เนี่ยมันก็
ตัวนี้ก็ยังสี่ล้านแหละ แม่นบ่นะ
ตอนตอนตอนอันเจ้าไปไปย้ายมาใส่เด้อะไร
อืมป้าย แลนป้าย
เอามันลายบัญชีอ่ะ
ลายมันเชีย
สินเสื้ออีกเด้
มันเชียก็เข้าไปอีก
เอามาขึ้นใหม่เนาะ
แล้วขึ้นใหม่ตะกี้ก็ป้ายขาวกำแพงราคาครับ
เขาสินเสื้อจึงเขานะ
เช็คเบิ่งก่อนก็ได้เนาะเบิ่งเบิ่งรถเด้อ
ขับขี่เบิ่งติ
<laughs> เบิ่ง
เบิ่งแล้วไปแต่ไปว่าราคาเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้ขับเบิ่งแล้วอ๋อ
อ๋อ แต่ว่าตกลงราคาเพิ่น
อืม
เออ
เดี๋ยวเจ้ามาเจ้าหาเราบ่หรือว่าเมากัน
เอาเอา มาเบิ่งซื่อ <laughs> มาเบิ่งมาเจ้าให้แล้วถ้าบ่มีคนซื้อก็สิเจ้าเลยเนาะจักเทื่อมีผู้อยาก
มาเบิ่งซื่อๆบ่ได้เอาดอกเออ เออ โอเค เออ
ติดต่อซื้อ
โปรโมตให้เพิ่น
เอ่อถ้าว่า
ให้ผู้ใดซื้อก็ซื้อ
เอ่ออ้ายซื้อแล้วแล้วก็แล้วมีผู้ซื้อแล้วเด้เนาะ <laughs>
อ่า เออ
บักโม
เบิ่งมีบนไหวบ่ล่ะ
ไก่นั่นไก่มันเฮ็ดหักเฮ็ดหังมันก็ขึ้นไปแล้วรถบ่ได้ปก
<laughs> <laughs>
<laughs> นี่ไก่เนาะไก่ตีมันไก่ลาดมันขึ้นหัวบก
ทางมง
ก็เรื่องไก่นี่จะว่าแล้วเลี้ยงไก่หลายเนาะมัน
สอง อ่าเอาเดี๋ยวให้เพิ่นโอ้ลมกันซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราจั่งจั่งว่ากันใหม่เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นโอ้ลมเบิ่งรถเบิ่งหยังก่อนเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทางลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งรถน้องเตี้ยอีกเนาะบ่แม่นรถน้องเตี้ยโอ้ยเว้าผิดอีกแล้วจังว่าสิ <laughs> เอฟ ซี สิเข้าใจผิดอีกแล้วรถป้ารถป้าน้องเตี้ยอืมเพิ่นมาเบิ่งก็ให้เพิ่นโอ้ลมกันเรื่องรถมันคุยกัน มันตกลงกันยากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออถ้าว่าลูก
ผู้ขายก็บ่อยากลดผู้ซื้อก็อยากให้ลดลง
เออ บ่ถ้าว่าลูกค้าท่านใดที่แบบว่า อันง่ายก็ง่ายนะคือบ่แซ่นไปเรื่องรถน่ะบ่ได้พออัน
อันนี้อันนี้เพิ่นฮ้องเพิ่นฮ้องลูกค้าง่าย
สองบ่ได้พอสิบนาทีซ้ำ <laughs> แม่นอยู่บ่ได้พอสองชั่วโมงบ่ได้พอสองสามนาทีซ้ำนะ
ต่อ ต่อเพิ่น
ไปไปเบิ่งปึ๊บตกลงกันแล้วบ่ <laughs> บ่ผู้ขายผู้ขายคือสิแบบว่า
ต่อเพิ่นเพิ่นบ่ลดให้แล้วก็ซื้อเลย
เออ เออหมอนี่คือง่ายแท้บ่ได้เนาะ
ต่อบ่ลดแล้วก็ซื้อเลย
<laughs> ซื้อเลยบ่ได้ติหั้นตินี่เอามักแหละ
เออเพิ่น
เอาโลดพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็คือว่าแหล้วมันก็อิงตามนะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาเฮาแบบเฮาเองก็บ่บ่มักชอบมักยากจังซี้นะอ่าเห็นแล้วก็เอาก็คือเอาโลดมักแล้วก็เอาโลดเนาะน้องเตี้ย
เลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเอาว่าก็มีแต่ส่ำนี้แหละมื้อนี้เด้อ
เลย
มาเยี่ยมมายามสำหรับว่าเจ้าไปโรงเรียนได้อีหล่าน่ะ
อืม
ถ้าสิฮอดบ่ายโมงแล้วเด้อ
เลย
บ่าวก็สิอ่าซื้อแนวกินแนวอยู่
ต้องมาแต่ไหน
มาแต่พู้ตลาดพู้
เราจะสิไปใช่ไหม
กลับแล้วบัดนี้มารับอานนท์บัดนี้
อาปานนท์บ่
เอิ่ม
อันจะไม่ได้อันเจ้าไม่ได้ออกมาแต่เพิ่งยิมบ่
บ่ว่าบ่ได้เข้าไปว่ามาเวียกแถวนี้แหละว่าก็เลยไปแวะเจ้าก่อนซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้เอาไว้ดีแล้วบ่
เอาละ
เอาไว้แล้วเนาะ
ในตู้ขน้อย
จักหน่อยอีล่างเอาไปได้
อ่าพู้นแหละเรื่องงบเรือนชานเจ้าก็คันว่ามีบ่าวจั่งเฮ็ดต่อเด้อ
เลย
อ่าเว้าอีกทางน้องเบิ่งก่อนคราวหนึ่งเนาะมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่าวสิอ่าข้ามไปฝั่งไทยไปหาพระอาจารย์
เลย
อ่า เอฟ ซี ก็ว่าบ่แซ่นเอาน้องเตี้ยไปนำแหน่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ได้เอาไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องหนึ่งมาทางน้องเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะมันต้องมีใบอิหยังต้องเฮ็ดและเฮ็ดแล่นเรื่องอิหยังคักแน่ยืนยันว่าเป็นคนของเราคักแน่จั่งผ่านไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นบัดอีกอย่างเราบัดบ่ได้แม่นเอื้อยน้องกับน้องเตี้ยก็เฮ็ดยาก
มันต้องมีเอกสารควบคู่กันได้จั่งเอาไปได้เนาะ
แม่น
อ่าตอนนี้ก็เฮ็ดพาสปอร์ตก็ยังเฮ็ดบ่ได้อีก
แม่นบ่ได้บ่ได้
อ่า
มันมีไหน
ฮะ
มีอยู่ไหน
พาสปอร์ตเจ้าฮะ
เลย
เอาอีกแล้วบาดนี้
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดคู่กับไผ
<laughs>
เฮ็ดคู่กับแม่เฮ็ดแต่
อ่า
เฮ็ดไรบ่ซะว่าจะปอดจ้ะ
ก่อน
เอาคู่กับแม่ได้
คือนี่ บ่
เออถ้าว่าเฮ็ดกับแม่น้องเองก็ได้
อ๋อคันคันไปก็ต้องไปคู่กับแม่
อ่าต้องไปคู่
ไปกับไปคู่กับบ่าวก็เรียบร้อยคือเก่า
เลย
บ่าวเซนถึกจับเอาเล็กน้อยไปฆ่ามันเป็นค้ามนุษย์
<laughs> ข้ามนุษย์อีกแล้ว คันว่าอ๋อคือคือกรณีว่าเฮ็ดบัตรแต่ควบคู่กันไปกับกับแม่น่ะได้เนาะ
บ่แม่นญาติพี่น้อง แม่นๆได้ได้
ไปกับไผก็ได้เบิด
อ๋อ ฮะ
ไปกับไผก็ได้เบิดอะ
บ่ได้อีหล่ะบ่ได้
แม่นบ่
บ่ได้ต้องไปคู่กับแม่
จังว่าเราก็บ่รู้คือกันเด้อตัวนี้นะ
บ่ได้เพราะว่าเด็กน้อยมันต้องคู่กับแม่
เอ่อคันไปกับผู้อื่นก็บ่ได้แม่นบ่
ข้อยเคยถามมาแล้ว บ่ได้เพราะว่าถ้าไปกับคนอื่นนี่คือค้ามนุษย์เดะ
มันคล้ายเคียงคือเรา อ่าเอาน้องเพิ่นไปเนาะ
เออไปขายหรือไปหยังอาสมมุติหั้นน่ะ
มันต้องมีผู้ปกครอง
เออต้องมีผู้ปกครองหรืออาจสิเป็นพ่อหรือแม่ก็ได้เป็นยืนยันอยู่ในบัตรนะว่านามสกุลเดียวกันบ้านเดียวกันนั่นนี่โน่นนั่นนะ
อ๋อ
ตามที่เคยรู้เพิ่นเคยผ่านมาน่ะ
เออ พี่น้อยเนาะ <laughs>
น้องเตี้ยเพิ่นก็บ่จักคือว่าหั้นแหละ
เออเจ้าเจ้าก็เข้าโรงเรียน
อ่าใหญ่เป็นสาวใหญ่เป็นสาวเจ้าไปผู้เดียวเจ้าได้เลย <laughs> บ่ต้องไปคู่กับไผ
เออไป เออ ให้เป็นสาวก็ยังไปได้เพราะว่าตอนนี้มันก็ อ่าคือว่าบ่าวก็ไปเวียกบ่าวก็บ่ได้มีแบบว่านั่นดอกเนาะเราก็
เลย มาบอกให้น้องเพิ่นรู้
มาบอกให้น้องเพิ่นรู้นำพี่น้องเนาะทาง เอฟซีเพิ่นก็ว่าให้พาน้องเตี้ยไปนำแหน่เนาะมันก็
เลย เลย
อ่าบ่ได้มีเวียกเกี่ยวกับน้องเพิ่นหรอกแต่ว่าเราหนึ่งมาเราไปมันก็ โอ้มันก็หลายอย่างหลายแนวหั้นแหละพี่น้องเนาะเอาไว้โอกาสหน้าจั่งไปเด้อล่ะเด้อ
เลย
เออบ่ยากดอกเนาะ
เลย
<laughs> โดย
เรียนอ่านภาษาไทยให้ออกก่อนเด้อ
ไปก็ค่าทำค่าเรียนอีกพี่น้องเอ้ยบ่แล้วแล้วว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกเนาะ
เลย
<laughs> โดยพี่น้องเอาลาๆไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเอ้ยเว้าเว้าเว้าใส่มีประโยชน์หยังนี่เนาะแต่ว่าติดไข้แล้วอีกพอให้แล้วเนาะอืม เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้
สบายด
<laughs>
ี
อเนาะอำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า